สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ในหน่วย สัตว์น่ารักค่ะ ในระดับอนุบาลวันนี้นะคะ จะมีสัตว์อะไรบ้าง เด็กๆ อยากรู้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ ไปดูค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่คุณคาร์บอยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างไปเลยค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กก็ได้ดูคลิปตัวอย่างสำหรับวันนี้กันไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากดูคลิปอย่างเต็มรูปแบบให้ไปติดตามในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูอนุบาลทุกคนต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย